เฮ้ยเพื่อนล้มเหรอล้มเหรอ ล้ม กูจะช่วยมึงโอ้ป้อมเต็มเลยไอ้สัตว์ กูช่วยมึงอย่างสุดชีวิต
เดี๋ยวเบียร์ชุบมึงชุบได้เหรอ
กูช่วยมึงอย่างสุดชีวิตเลยเพื่อน
มึงจะชุบได้อีกนะ
<laughs> ตานี้กูจะเล่น หมอเลยแล้วกันนะ
เอาว่ะ
กูจะเป็นหมอกูจะคอยชุบเพื่อนเอง
ได้
กูจะคอย support หมอเข้าไปบู๊ อ๋อโอเค
โอ้ what
อันนี้กูเป็นหมอแล้วถูกไหมเออใช่
ใช่ ไปซะ
มาเฮ้ยเฮียมีรถมา โอ้ my god โอ้ my god fucking god รถ
มัน
โอ
เทคดาวไปที
้ย เออ take down take down กดอะไรวะ
นี่แหละ กด F กด F
F กูเป็นหมอที่โดนยิงตาย
บอกใคร
ช่วยด้วย
ใครเขาไป ปูปะ เดี๋ยววะเดี๋ยว
โอเคเดี๋ยวไปเกิดกับมึงดีกว่า
กูอยากรู้คอปเตอร์ขับยังไงอ่ะ
เออตรงนี้แหละตรงนี้แหละ
F หนึ่ง F หนึ่งเอ้าชนใครตาย
อ้าว ยิงมัน
มาแล้ว
ยิงมันไม่หมด
เข้ามาข้างในเข้ามาข้างในเข้ามาข้างในยืนข้างในยืนข้างใน
เออได้ ไหนวะไหนวะเออเอาดิ
นี่ข้างหน้าข้างหน้าไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้นี่
ไหนวะอ๋อเจอแล้วเจอแล้ว ตาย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 
ปีกปีกปีก
ไหนวะไหนวะ
มาขับรถมาขับรถรถเนี่ยยิงเลย
ไหนวะไหนวะ อ๋อนี่เหรอ
ยิงไอ้รถกระบะรถกระบะยิงไป
ยิงอยู่แตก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 
ตาย โอ้ย
ไหนวะไหนวะ
กูโดนยิงอยู่ข้างในข้างใน
เอ้า ไอ้เหี้ยเอ้ยหลบก่อนหลบก่อน
ข้างใน
ตาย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 
เฮ้ยตายแล้วตายแล้วเฮ้ยเฮ้ย
โอเคกูเป็นหมอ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 ชุบอยู่เอ้ยหมอตาย
ช่วยด้วย เฮ้ย แล้วก็ปืนด้วยนะแล้วก็ปืนด้วยนะ
หมอตายครับอาจารย์
เฮ้ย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 มากูชุบชุบชุบมา
ช่วย ด้วยครับกูติดรถกูติดล้อ
อุ้ย
เว้ย
แหวะ
นอนแม่งด้วยกันเลยตัดไปเกิดแยกไปเกิดเลยตัด
ไป โอ้เดินไกลจัด
โอ้ไกลไว้เฮียเอ้ยกูเรียกรถอะไรได้บ้างวะเนี่ยไอ้เฮีย
ขับรถขับรถขับรถ
เฮ้ยกูเรียกได้กูเรียกได้กูเรียกได้
เลยดีเลยดีเลยดีเรียกมา
นี่เรียกแล้วเรียกแล้วกำลังมาบนฟ้าบนฟ้า
ไหนไหน
นี่ตรงกูตรงกูตรงกู
เดี๋ยว โอเคโอเคมาแล้วไปแล้ว
เลยตรงกูเลย มาเพื่อนมาเพื่อนมากูขับเอง
มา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 เดี๋ยวกูนี่
มา เออไป จุดไหนดีวะ
ไปเลยไปแล้ว
อุ้ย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 
เดี๋ยว มาติดตรงนี้ดิเอาเพิ่งรถมา
จุดไหนดีวะ
เฮ้ย ประตูมันได้หมดแล้วมันต้องไปเอาสักจุด
เฮ้ยเออไอ้เหี้ยได้หมดแล้วเอาจุดไหนดีวะเนี่ยอุ้ยข้างหน้าไหมเนี่ยฮะ100 เมตรอะ
ไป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 เอาใกล้ๆเอาใกล้ๆเออไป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 
ไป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 
กำลังยึดอยู่กำลังยึดอยู่
ไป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 มาแล้วมาแล้ว เอาเลยเพื่อนเอามันต้องมี
เข้าไปเข้าไปเข้าไปเลย
แน่ๆ เข้ามาแล้ว
โอเคโอเคโอเค
เอ้ยไอ้เหี้ยใครโดดเข้ารถมาวะ
ไหนวะ <laughs> โอเคยึดไว้ยึดไว้ยึดไว้
มีปะเนี่ยมีปะเนี่ยมีปะเนี่ย
ยึดไว้เดี๋ยว
โอเค เฮ้ยเหมือนจะไม่มีเหมือนจะไม่มียึดก่อนยึดก่อนยึดก่อน
โอเค เดี๋ยวมันขึ้นแต้มไหม
ขึ้นยึดได้แล้วเนี่ยโอเคไป
โอเค
ต่อ อ่ะมึงลงแล้วเหรอยังไม่ลงใช่ปะ
ยังไปเรา
โอเคไปต่อ200 เมตรข้างหน้าเพื่อนเฮ้ยข้างหน้าเฮ้ยข้างหน้าเฮ้ยข้างหน้าขวาขวาไอ้ซ้ายซ้ายซ้ายเออเฮ้ยซ้ายซ้ายเยอะมากซ้ายเยอะมากอู้ว้า
เฮ้ย เฮ้ยนี่เนี่ย อุ้ยอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
ไหนไหนกูลองขับเครื่องบินดิกูเลือกได้ป่าวะ
เออเพิ่งเขานี้เขานี้เขานี้
เฮ้ยได้
มีถ้ามีเกิดปะ
เออเอาเป็นเฮลิคอปเตอร์แล้วกันนะ
เออ
ลองดิลองดิ
นั่นนั่นนั่น
กำลังเกิดกำลังเกิด เอ้า
โอเค
ทำไมไม่เป็นเครื่องบินนะกูเลือกแล้ววะ
เอ้า หรือว่ามัน ฮะทำไมวะอ๋อมันเต็มเหรอ
ไอ้เหี้ยเอ้าทำไมวะ ไม่รู้เหมือนกันอ่ะอ้าวไอ้เหี้ยแล้วกูมาเกิดกลางดงเลย
คนเต็มเว้ย
เฮ้ยเอ้ยดีสองกำลังโดนใกล้ๆโอ้เพื่อนล้มกันเต็มเลยสัตว์ขึ้นใน map ไอ้เหี้ย
<laughs> ไหนอะอยู่ไหนอะ
นี่ใกล้ๆ
เฮ้ยข้างหลังมีข้างหลังมี
ฮะเออนั่นแหละ
อ่าไปข้างข้าง หา cover ไปหา cover ไว้หา cover บังไว้
พยายามอยู่พยายามอยู่ ข้างในเนี่ยเต็มเลยข้างในเนี่ยเต็มเลย
มีคนโดนแล้ว
โอ้เพื่อนล้ม4 คนกูเห็นน่ะไอ้เหี้ยเฮ้ยตัวแหวหมอตาย
<laughs> เฮ้ยหลัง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 โอ้โหหลังเนี้ยเนี่ย
ไอ้เหี้ย คุยไอ้สัตว์ มึงตายแล้วเหรอ
ตายแล้ว
โอเคไหนไหนลองขอลองเครื่องบินอีกทีดิ กด copter ใช่ปะ
ใช่
กด copter ปุ๊บแล้วก็ไป
deploy เลยอยู่ไหนอะ
ไม่เห็นได้เลย
เฮ้ยทำไมอะ บั๊กเหรอ
ไม่รู้อะหรือว่ากูกดผิดเหรอ
เฮ้ย
กูไม่รู้อะ
เอาไปแล้วกูเป็นเครื่องบินอะไรเนี่ย What the fuck
อ้าวมึงอยู่บนเครื่องบินเหรอ
เออมามามา
อ้าวชิบหายแล้วแป๊บนึง
ไปเดี๋ยวเพิ่มไปเล่นกันเล่นกัน
มึงอยู่ไหนอะเพื่อน
อุ้ยคืออยู่เครื่องบิน
ไอ้เหี้ยเอ้ยกูอยากไปเกิดด้วยเลยแป๊บนึง
อุ้ย
โอเคตรงนี้
มาดิมาดิ
ไม่
สไตล์การขับเครื่องบินแบบใหม่
ค่อยมีแล้วไม่ค่อยมีแล้วมาเอ้ย ปึ๊บไป มาต้องไปนัวแล้วอย่างเงี้ยต้องไปนัว หมอไปนัว เฮ้ยเพื่อนอ๋อเพื่อนกูอยู่นั่นเดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนกูล่วงเพื่อนกูล่วงเพื่อนกูอะไร ไอ้เหี้ย
กูจะไปจุดดีกูจะไปจุดดีเจ้าจุดดี
เออ เฮ้ยคน ชนแม่งเด้ชนแม่งเด้เหยียบไปหนึ่งเหยียบไปหนึ่ง เหยียบไปหนึ่ง เออเอาชิบหาย
ปล่อยแล้ว
เกิดอะไรขึ้น เฮ้ยดีหนึ่งโอเคได้
โอ้ย มึงยิงกูจากไหนอะมึงยิงกูไหนอะเดี๋ยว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 โอ้โห
เฮ้ยเอาจุดนี้โอ้ยโอ้ยข้างหน้ากูข้างหน้ากู
มึงขับเครื่องเป็นไอ้เหี้ย
เห็นแล้วมันมึงไม่เห็นกูนี่ยิงไปหนึ่งทีอู้
<chuckles>
แหวไอสัตว์เจอเครื่องบิน ไหนกูลองเลือกเครื่องบินอีกทีดิ
เข้ายึด F1
ปึ๊บกดที่รถ
มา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 
แล้วก็ เฮ้ยกูได้เครื่องบินแล้วกูได้เครื่องบินแล้ว
อ้าวไม่ได้ เอาที่บาทแล้วกูเกิดขึ้น
กูได้เครื่องบินแล้ว ขับยังไงเนี่ยขับยังไงเนี่ย
ขับไปขับไปขับไป
ขับยังไงวะ
<laughs> ขับไม่เป็นเหมือนกัน
ขับยังไงอะ
โอ้ปืนแม่งดีดจัด
Flight mode
ดีดไม่ไหวอะ
อ๋อนี่มัน flight mode flight mode คืออะไรวะไอ้เหี้ย
อ๋อ ไอ้เครื่องบินไอ้แรงไอ้ใหญ่ๆปะ
เออใหญ่ๆอะใหญ่ๆอะ
ตัว Z มันจะบินเว้ยตัว Z มันจะแบบเป็นโหมดบินอะโหมดพุ่งอะ
โอเค แล้วมันยิงได้ปะ
ยิงไม่ได้ยิงไม่ได้
อ้าวเพื่ออะไรเนี่ย
เมื่อแบบไม่ทำอะไรสักอย่างก็ไม่รู้อะ
อ้าวไอ้สัตว์เอ้ย
เอามันอ๋อมันไม่ปล่อยนี่ป่ะปล่อยแบบเสบียงปะ
อ๋อเหรอ
ปล่อยเสบียงจากของมึงอะเออเดี๋ยวกูลองเรียกดิเรียกรถ
โดดล่มไปหนึ่งทีงั้นอะทิ้งเลย
เฮ้ย
ทิ้งเลย โอเค ปึ๊บ
เชื่อว่ายิงใครไม่ได้หรอ
เฮ้ยข้างหน้า
กูอยู่ไหนอะ
ตายตายตาย
เฮ้ยถอยมาก่อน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 
ฮิวตัวเองยังไงวะฮิวตัวเองยังไงวะ
กดสามครั้งกดสามครั้ง
กด3ครั้ง โอเค
เฮ้ย ข้างบนเพื่อน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหข้างบน โอเคโอเคหลบอยู่หลบอยู่หลบอยู่ ไหนไหนต้องการฮิวไหมครับต้องการฮิวไหมครับต้องการฮิวไหมครับ
มาอยู่ตัวเองก่อนอยู่ตัวเองก่อน
หนึ่งครับหนึ่งครับเจอแล้วเจอแล้วนี่เจอมึงแล้วเจอมึงแล้ว
เฮ้ยถอยไปขึ้นไปไปไป
ไปโอเคโอเคเฮ้ยไม่ได้อันนั้นเส้นนั้นไม่ได้ต้อง
อ๋อไม่ใช่เออ
เส้นนี้ เมื่อวานกูก็ขึ้นเส้นนั้นแหละไอ้เหี้ย
เอาดิกูตก
กูว่าเต็มอ่ะกูว่าเต็มอ่ะ
โอเค เตรียมตัวปาระเบิดเลยกูอะ
บอกเลย เฮ้ยเอ้ยเอ้ยไปก่อนเลยเพื่อนเดี๋ยวกูฮิว ระวังนะ
เงียบว่ะ
ตามอยู่ตามอยู่ตามอยู่
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยข้างหน้า ไอ้เหี้ยเออตาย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 โอ้เต็มเลยเพื่อนเต็มเลยเต็มเลย
ตาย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  ปาระเบิดปาระเบิด
อุ้ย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 กูจะล้มโอ้ยกูล้มอู้ศพกูหล่นไปข้างล่าง แล้วนะ
โอ้ยโอ้โหมึงเอาบาซูก้ายิงเลยเหรอ
แล้วศพ กูหล่นไปข้างล่าง ไอ้เหี้ยเฮ้ยแต่ว่าเอ้ยได้แล้วได้แล้วได้แล้วมา
ไหนอะไหนอะ
เนี่ยเกิดแล้วเกิดแล้วเกิดแล้วเห็นปะ
ชื่อเพื่อนโอเคเออมาแล้ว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 
ขับยังไงวะ กูขับยังไงอะ
อันนี้เครื่องบินอะไรอะอันนี้เครื่องบินอะไรอะ
ไม่รู้ยิงได้อะยิงได้อะ
อ๋อเครื่องบินเล็กใช่ไหม
ขับยังไงอะขับยังไง
กูขับ ไปข้างหน้าไม่เป็นอะ
ขับยังไงอะขับยังไง
ลูกศรที่ ลูกไอ้ลูก
ขับยังไง
กดชิปชิปชิปกดชิปกดชิป
กูจะออกโซนกูจะออกโซนกูจะ
กดลูกศรกดลูกศรลูกศรในนั่นอะตรงแป้นพิมพ์เลขอะ
ตรงสอนตรงแม่พิมพ์เลข
ได้ไหม
อ๋อ
ไปหาแบงค์นู้น
มันไม่ไปข้างหน้า
ไม่ได้
มันไม่ไปข้างหน้าเออ ขับยังไงวะ What the fuck มันขับยังไงวะ เนี่ย
เป็นแอร์ครับมา
โอเค
เดี๋ยวมึงเดี๋ยวจะไปแบบ
กูอยู่กับมึงแล้วกูอยู่กับมึงแล้วกูอยู่กับมึงแล้ว
เดี๋ยวจะไปยึดจุดข้างบนข้างบนดาดฟ้านะโดดร่มนะโดดร่มนะ
ได้ ว่า โอเคแล้ววันนี้กูจะถึงไหมอะ
ไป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  โอ้ไปแล้ว
เฮ้ยเอาว่ะเอาว่ะเฮ้ยกูยิงได้
เดี๋ยว ยิงไปเพื่อนยิงเพื่อน
เออ วันนี้กูจะถึงไหมนะ
เดี๋ยวโยหมดไฟแล้วหมดไฟแล้วหมดบินแล้วหมดบินแล้ว
โอเคจัดไปอ๋อกูยิงได้กูยิงได้ไหนวะไหนวะเฮ้ยตัวดาดฟ้ากูดาดฟ้ากูเห็น
ตื่นตัวเพื่อนตื่นตัว
นี่กูยิงอยู่ไหมเนี่ยไอ้เหี้ยทำไมกูไม่เห็น
ไปโดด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 
โอเคโดดแล้วโดดแล้วครับพี่น้อง
โดดโดด
มาอย่างเท่ครับผม ยิงปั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 งตายหนึ่ง
โอ้กูโดนยิงกลางอากาศ
โอ้ปัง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 ไอ้สัตว์ไม่โดน ตัดล่มตัวเองแล้วก็ยิงโอ้โหมันจะเท่เกินไปแล้ว
ไอ้เหี้ย
ไม่ตายตายแล้วครับตายตายตาย
กลาง เร็วไปว่ะ
กูอยู่บนดาดฟ้ากูรอดกูรอด
กลางเร็วไป เฮ้ยโอเคเดี๋ยวกำลังเกิดกำลังเกิดเกิดด้วยเกิดด้วย
อุ้ยกูตาย
แหม ไม่ใช่ดาบฟ้าดิบยากว่ะ
ไอ้เหี้ยดาดฟ้าโคตรเยอะเลยอ่ะเออ
เออ
เฮ้ยได้แล้ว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 มาแล้ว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 
ได้ปะได้ปะ มากำลังเดือดเลยกำลังเดือดเลยข้างเลย อุ้ยข้างในเดือดข้างในเดือด
โอ้ยโอ้ยโอ้ยยิงจะฮิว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 ปึ๊บฮิวไปหนึ่งโอ้โหโอ้โห
ช่วยหน่อยนะ โอ้ดี โอ้
เฮ้ยเดี๋ยวกูชุบเดี๋ยวกูชุบเดี๋ยวกูชุบ
โอเคสวยสวยสวย
โอเคชุบแล้วชุบแล้ว ปึ๊บเลือดเต็มเลือดเต็มเลือดเต็ม
สวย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 
สวยสวย เฮ้ยข้างนอกแตกหนึ่ง
สวยมาก
โอ้ยอะไรวะเนี่ย
โอ้
ไอ้สัตว์เอ้ยใครต้องการฮิวไหมครับใครต้องการฮิวไหมครับใครต้องการฮิวไหมครับอุ้ยไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้สัตว์
เยอะจัดไอ้สัตว์
อือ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 ฮิวเพื่อนกูอืออือ
สวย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 
เฮ้ยไอ้นี่ล้มไอ้นี่ล้มชุบแป๊บหนึ่งชุบแป๊บหนึ่ง โอเค โอเค
ไอ้เคหมอ มันตายแล้วใช่เหรอ
อ้าวไอ้นี่ไปตายแล้วไอ้เหี้ยเอ้ยไม่รอหมอเลยไอ้สัตว์ เฮ้ยข้างหลังมึงข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
ไหนวะไหนวะ
ข้างหลังในโกดังในโกดังในโกดัง
อ๋อเข้ามาเข้ามาเข้ามา
ตาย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 
อยู่ฝั่งนี้อยู่ฝั่งนี้อยู่ตรงนี้ไหม
อู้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 อุ้ยอุ้ยอุ้ยอยู่ตัวเองอยู่ตัวเอง
สวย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  โอ้โหบูไม่ได้เลยวะ
โอเคปึ๊บอยู่แป๊บนึง โอเค
ไปเลยนะ
โอ้ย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 ป้อมมีป้อมมีป้อม เฮ้ยเพื่อนล้มเหรอล้มเหรอ ล้ม กูจะช่วยมึงโอ้ป้อมเต็มเลยไอ้สัตว์ กูช่วยมึงอย่างสุดชีวิต
เดี๋ยวเบียร์ชุบ มึงชุบได้เหรอ
กูช่วยมึงอย่างสุดชีวิตเลยเพื่อน
มึงจะชุบได้อีกนะ
แหละกูตาย กูทำหน้าที่หมอแล้วเพื่อน
ที่มึงจะชุบได้อีกนะ
ไอ้เหี้ยมีตัวสไนเล็งอยู่บนเขา ไอ้เหี้ยมันโหโคตรเยอะเลยว่ะกูไปเกิดดีกว่า
โอเคโอเค ไหนไหนไหนอยู่ไหนโอเคเกิดได้ปะ เดี๋ยวกูโฮไว้ก่อน
เอ้ย เออข้างนอกแม่งป้อมเต็มเลย
เฮ้ยข้างนอกเยอะข้างนอกเยอะ
กูไปเกิดดีกว่ากูไปเกิดดีกว่า
เอ้าอะไร
เฮ้ยได้แล้วเกิดได้แล้วเกิดได้แล้ว
ทำไมมัน
เฮ้ยเอ้ย เฮ้ยโอ้โหจะชุบก็ชุบชุบแป๊บนึง โอเคชุบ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  ชุบเพื่อนรัวๆชุบเพื่อนรัวๆ โอ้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 ยโดนไอ้สัตว์เอ้ยป้อมยิง
ข้างนอกกำลังมาข้างนอกกำลังมา เฉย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 
โอเค thank you thank you โอ้
ถอย
โอเคที่
ถอยมาถอยมาถอยหลังถอยหลังถอยหลัง
โอเคถอยแล้วถอยแล้วถอยแล้ว เพื่อนอยู่เฉยเพื่อนอยู่เฉยฮิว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 
โอเคถอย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 อยู่ตัวเองด้วยอยู่ตัวเองด้วย
เฮ้ยเฮ้ยมีตัวอยู่ข้างในอยู่ข้างใน
วะ
โอ้ตาโอ้สามตัวเพื่อนสามตัวสามตัว เต็มเลยข้างในเต็มเลยเยอะมากไอ้สัส
เฮ้ยโอ้โห มีคนอยู่ข้างในกับเราเลย
เออไอ้เหี้ยโคตรเยอะเลยข้างในอ่ะ
เฮ้ยนี่มันสภาพอากาศนี่หว่าใช่ไหม
มันคือพายุเหรอหรืออะไรวะ
เออพายุเข้าพายุเข้า พายุเข้าเลย
พายุเข้าเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเพื่อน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 จะตายเพื่อนจะตาย
เพื่อนกูยังแบบว่าสายทับไป
กูยิงฮิวกูยิงฮิวไม่โดนเลยเพื่อนวิ่งเร็วเหลือเกิน
อยู่ <chuckles> ว่ายิงฮิวมันไอ้ที่ที่ไหน <chuckles>
<laughs>
เพื่อนมันบอกเพื่อนมันนัวเกินไอ้นี่นี่ชุบชุบยิงเพื่อนชุบเพื่อน
เออ ยิงอยู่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 
เฮ้ย เดี๋ยวกูเฝ้าแถวเนี้ยกูเฝ้าแถวนี้ให้
reload อืออืออือ
เฝ้าแถวนี้ให้
อือฮิวเข้าไปฮิวเข้าไป เฮ้ยเราได้จุดนี้แล้วนี่เราได้จุดนี้แล้วนี่
เออว่ะได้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 
เออ
สวยสวยไปจุดอื่นไปจุดอื่น
เฮ้ยมีตัวอยู่ยังมีตัวอยู่
พอดพอดพอดเฮ้ยมีตัว
เพื่อนล้มเพื่อนล้ม ไอ้สัตว์ข้างนอก โอ้ชุบเพื่อนแป๊บนึงชุบเพื่อนแป๊บนึง
เฮ้ยมีตัวเพื่อนมีตัวเนียน
โอเคโอเค โอ้เพื่อนไปเกิดแล้วเหรอ
มีตัวเนียน
ไอ้เหี้ยเพื่อนไปเกิดแล้ว
ตาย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 โอเคโอเค
อุ้ยอะไรวะเนี่ย
โดนอะไร
อุ้ยอะไรวะเนี่ยไอ้สัตว์ระเบิด
วัว
โอ้โอ้ยัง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 อู้ระเบิดอู้อะไรวะเนี่ยโอ้
ไม่ตายยัง
oh my god
พวกกูแหลก
ระเบิด ไอ้เหี้ยระเบิดว้า
ไฟไหม้แล้ว
ไอ้เหี้ยโคตรเยอะเลย
<chuckles> เอ้ยเกิดกูขึ้นแอร์คามา
ไหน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 อยู่ไหน
โดนล้มโดนล้มเดี๋ยวโดนล้มเดี๋ยวโดนล้ม
อ๋อโอเคโอเคมาแล้วมาแล้ว
ดีสองตรงไหนวะ
D2 ไอ้ตรงกลางเลยอ่ะ1,280 เมตรอ่ะ90 เมตร
ไป
เออ1,300 เมตรอ่ะ โอเคกูต้องรออีก2 ปี
ขึ้นยังไงอะ ขึ้นยังไงก่อนขึ้นยังไงก่อน <chuckles> เอ้ยถึงแล้วถึงแล้วเร็วอยู่เร็วอยู่
เออได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ อันนี้กูยิงจริงแบบวะเนี่ยกูยิงอยู่ใช่ไหมเนี่ยไอ้สัส
<chuckles> อยู่อยู่
มันมองไม่เห็นกระสุนเลยวะ ไอ้เหี้ย
ทำไมไม่ขึ้นเชิดหัวดิเชิดหัวโอเค
เฮ้ยเราได้จุดคืนแล้วได้จุดคืนแล้วเราได้จุดคืนแล้ว
เตรียมตัว
เฮ้ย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 อะไรอะอะไรอะ
กูจะเลี้ยวยังไงเพื่อน
เดี๋ยวกูอยู่ไหนเนี่ยกูอยู่ไหนเนี่ยเฮ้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 ย กูเฮ้ยกูอยู่ที่ไหน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้เหี้ยมึนหัว กูอยู่ที่ไหน เฮ้ยมาอยู่มาอยู่ มาอยู่
ได้อยู่ได้อยู่ครับ
ได้อยู่ได้อยู่โอ้ได้อยู่ ได้อยู่ครับน้องๆ
ไม่ยอมออกไม่ยอม
ไอ้เหี้ย ไหน ไฟโหมดไฟโหมด
ไปไปไป สวยสวยเฮ้ยจุดนี้เลย60
ปูน
เมตร60 เมตรเฮ้ยจุด
อ๋อ
F จุด S เนี่ยข้างเนี่ยข้างเนี่ย
โอเค ข้างล่างโอเคเห็นแล้วเห็นแล้วเฮ้ยลงยังไงวะลงไงวะ
เตรียมตัวละ
เออโดดเลยปะ
เตรียมตัวหนึ่งสองสามโดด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 
โดด โดดไปแล้ว กูอยู่บนเครื่องบินเลยครับพี่น้อง
ทำไม
กูมาแล้วเพื่อนกูอยู่ในจุด
มันตัดเชือกยังไงอะ
ไหนไหนคนอุ้ยเจอแล้ว ตาย
สวย
กูอยู่บนหลังคาเลยอะ โอเค
อุ้ยโอ้โหไม่มีตัวหลังฮะ
โอ้ข้างนอกเต็มเลยกูเห็นแล้ว
อ๋อจะเรา
โอ้ยหลบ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  โอ้โหข้างนอกเยอะอุ้ยอุ้ยโอ้โหโอ้โหไอสัตว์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 
จะมาตัด อ่า
โอเคอยู่ตัวเองก่อน
เพื่อน
โอเคฮะ
อย่าเพิ่งตายนะ
เออ
ข้างล่างมีตัวหนึ่งข้างล่างตัวหนึ่ง
แต่โคตรโคตรเยอะเลยข้างล่างกูเนี่ยข้างล่างกูเยอะมาก
โอ้โห งั้นเอาตังค์
ตาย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 
เอาขา โอ้โหไม่น่าไม่น่าเยอะแบบ
ตายสองตายสองโอ้ยโอ้ตัวไกล
ไม่เยอะจัดไม่เยอะจัด
ยังโคตรเยอะเลยเพื่อนกูไปกับมึงกูไปกับมึงกูไปกับมึง
โอเคเตรียมโดดนะเดี๋ยวหาที่
โอเคโอเคโอเค
ก่อนเพื่อนไปไหนไม่รู้
นี่ไงนี่ไงเนี่ยเนี่ยซีนึกไม่ใช่ไม่ใช่กูไม่ใช่กู
อ้าวใครโดดลงไป โอเค
ข้างหน้าข้างหน้า
ทีหนึ่งเออทีหนึ่ง
เออเออเออ
เตรียมโดดนะเตรียมโดดนะ
โดดแล้วบอกโดดแล้วบอกโดดแล้วบอก
เออโดดเลยโดดเลย
ไปทำไมกูโดดไม่ได้โอเคไปแล้ว
ลงรอบนอกลงรอบนอก
ฮึด อุ้ยกลางร่มก่อนลืมโอเค
เออ ไปไปไปสวยสวย
ไอ้สัตว์เอ้ยอยู่ไหนวะมึงอยู่ไหนอะ
เฮ้ยมีคนมา
เฮ้ยมึงอยู่ไกลกูอุ้ยคน คนข้างหน้ามึงคนข้างหน้ามึงคนข้างหน้ามึง
อะไรวะ
มันหลบอยู่หลังเนิน
อะไรวะ
มีตัวมีตัว
ศัตรูไม่มองยาก อุ้ยโอ้
เรียบไอ้สัตว์เอ้ยเดี๋ยวกูไปชุบเดี๋ยวกูไปชุบเดี๋ยวกูไปชุบ ไอ้สัตว์เอ้ยไปได้ป่าวะตรงนี้ไปได้ป่าวะ
มันมองยากเกินอ่ะ
แป๊บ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 กูจะขึ้นไปชุบกูจะขึ้นไปชุบ
โอเคโอเคโอเค
เอาจริงถ้าเราแบบไม่สลบมันน่าจะคานได้นะ
เออใช่ใช่
แบบน่าจะคานได้สักหน่อยหนึ่งอะไอ้เหี้ยอันนี้คานไม่ได้
อ่านได้ เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
มาหมอมาแล้วเพื่อน
ไปแล้ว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 
เออเออเออโอเคโอเคมาแล้วมาแล้ว ชุบปุ๊บเลือดเต็มสวย
สวยครับ ติดเชียร์โคตรโกงไปไป
ไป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 
ยึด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 เนียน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 
ไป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 
เราเนียนเราเนียนเนียนสวย สวย
อุ้ยแต้มห่างกันนิดเดียวเองเพื่อน64กับ75เฮ้ยเอ้ยเราตามอยู่นี่หว่า
เฮ้ยเดี๋ยวยึดอยู่ยึดอยู่เฮ้ยเพื่อนลงมาลงแคมแคมแคม
เออเราต้องยึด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 
แคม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 
เฮ้ยเรายังไม่ยึดนี่หว่าเราต้องไปตรงเนี้ยไอ้เหี้ย ใช่ปะเออต้องอยู่ตรงนี้ต้องอยู่ตรงนี้
เอาเหรอ ถูกแล้วถูกแล้ว โอเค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 ได้แล้วได้
ต้องอยู่ตรงนี้ต้องอยู่ตรงนี้
หลังหลังมา
อุ้ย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 เอาตรงนี้ก็ได้นี่หว่าไอ้เหี้ยงง ไอ้สัตว์ยึดอยู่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 
หลบซ่อนอยู่ โอเคสวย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 
เออสวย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  ได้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 เฮ้ยเรานำอยู่เรานำอยู่
สวยครับ
สวยสวยครับสวยครับสวยครับเพื่อน
ไปต่อไปต่อไปต่อ
ไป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 
เฮ้ยอ๋อคนเพื่อนเรา
สิไปข้างหน้าเลยเอ้ยเอ้ยเพื่อนกำลังยึดได้แล้วข้างหน้า
ไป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  ไอ้เครื่องบินนั่นของใครอ่ะอ๋อของเพื่อนเรา
เออ เฮ้ยมีคนตาย โอ้โหเพื่อนไปเกิดแล้ววะโอเค
อ้าว
น่าจะชนะวะเออ
ชนะแล้วโอเคเอาครับ
สวย
คิวไม่ค่อยได้เลยว่ะ
กูเนี่ยหมอตัวจริง
<chuckles> โคตรโหด อยู่กลางดงอะ